สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงคำพูดหนึ่งที่เป็นคำพูดยอดฮิตของ นาร์ซิซิสต์ เวลาที่เขาทำผิดนะคะ เขามักจะพูดว่า คนเราก็มีผิดมีพลาดกันได้ เราก็เป็นคนเหมือนกันนะ เราก็ต้องทำผิดได้สิ อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่คือเราก็อาจจะไม่เป๊ะแบบนี้ แต่เขาจะพูดทำนองเนี้ยว่า คนเรามีผิดมีพลาดกันได้ แล้วเขาก็เป็นคน เขาก็ต้องทำผิดพลาดได้เหมือนกันสิอ่ะ เราจะมาเจรไนกันถึงประโยคนี้นะคะ <laughs> ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงนะ แต่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังต้องพูดทวนนิดนึงว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยมานาพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราทำผิดแล้วหรือทำไม่ดีทำผิดทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์เราเนี่ย อะไรที่เรียกว่าเป็นการติเพื่อก่อแล้วก็อะไรที่เรียกว่าเป็นการติเพื่อทำลายนะคะ วันนี้เนี่ยคือเราจะมาพูดกลับตำแหน่งกันว่าแล้วถ้าเป็น นาร์ซิซิสต์ ที่ทำผิดบ้างแล้วเราจะเป็นคนตำหนิหรือเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาบ้างล่ะใช่ไหมตรงนี้แหละที่ นาร์ซิซิสต์ เนี่ยมักจะมีคำพูดที่มานาพูดตะกี้นะคะว่า คนเราก็มีผิดมีพลาดกันได้เราก็เป็นคนเหมือนกันนะดังนั้นเราก็ต้องทำผิดได้สิอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคนี้นะคะช่วย เขียนเล่าให้มานาและคุณผู้ชมท่านอื่นๆอ่านในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะก็สงสัยนะว่าเคยเจอมาแบบไหนยังไงนะเพราะว่ามานาได้ยินประโยคนี้บ่อยนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า พูดอย่างนี้ก่อนว่า คนเรามีผิดพลาดกันได้เนี่ยอันนี้จริงไม่เถียงเลย แต่ว่า ผิดพลาดกันได้เพราะเราเป็นคนเนี่ยอันนี้มานาคิดว่าน่าจะหมายถึงสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า human errors นะคะก็คือการทำผิดพลาดในการวางแผนหรือการลงมือทำสิ่งต่างๆแล้วมันก็ทำให้เกิดผลเสียหายหรือว่าเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น มานาก็ไปเซิร์ชคำว่า human errors แล้วก็ไปหาตัวอย่างมานะซึ่งพูดเลยว่าตัวอย่างมีเยอะมากนะมีเว็บไซต์นึง list มาตั้งเจ็ดสิบตัวอย่างนะคะ <laughs> มานาคงเล่าไม่หมดนะก็เลือกมาดังนี้นะคะก็คือ ความผิดพลาดอย่างเช่นคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงทำให้เกิดผลเสียหายอย่างยกตัวอย่างเช่น อ่าเราออกจากบ้านอย่างเงี้ยเราคาดไม่ถึงว่ารถจะติดขนาดนี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราออกเช้าแล้วรถไม่น่าจะติดปรากฏว่ารถติดนะก็เลยทำให้เราไปสายนะคะจะไปทำงานสายไปตามนัดสายอะไรก็ว่าไป อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใส่ใจมากพอหรือว่า ไม่ pay attention มากพอนะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเราขับรถเพลินๆเราก็เลยไม่ได้ดูไฟจราจรนะสุดท้ายเลยทำให้เราขับรถฝ่าไฟแดงนะคะจะถูกปรับหรือจะขับไปชนใครก็อีกเรื่องนึงนะ ตัวอย่างต่อมาก็คือไม่สังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เช่น เราเคยเดินบนทางเท้าตรงนี้เป็นประจำนะคะ มาวันนี้เขาปูทางใหม่ใช่ไหมเพิ่งเทคอนกรีตไปยังไม่แห้งเลย แล้วไม่รู้คุณผู้ชมเคยดูเปล่าแต่มันจะเห็นคลิปอย่างนี้บ่อยนะที่มีคนแบบว่ามองไม่เห็นทางที่เขากั้นเอาไว้ว่าไม่ให้เดินไปอ่ะ เพราะเขาเพิ่งปูคอนกรีตใหม่ใช่ไหม พอไม่เห็นด้วยความเคยชินก็เดินต่อไปแล้วสุดท้ายก็คือเหยียบปูนที่ยังไม่แห้งดีนะคะ แล้วเท้าก็จมลงไปในปูนนะ ทำให้นอกจากตัวเองเลอะแล้วเนี่ย ยังทำให้พนักงานที่เขาทำถนนเนี่ยเขาต้องมาเกลี่ยปูนใหม่ด้วยนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราถูกหันเหความสนใจหรือว่าถูก distracted นั่นเองนะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เราจะรู้บ่อยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ พิมพ์ข้อความตอบกลับในมือถือหรือใช้มือถือขณะขับรถเนี่ยก็ทำให้เราเหมือนแบบถูก distracted อะแทนที่จะตั้งใจขับรถใช่ไหมเราก็มัวมานั่งตอบมานั่งพิมพ์ text อย่างเงี้ยจะทำให้อาจจะเกิดถูกรถชนได้นะประมาณนี้ หรือว่ากลับกันนะคะ แทนที่เราจะถูก distracted เนี่ยเรากลับโฟกัสอะไรบางอย่างมากๆซะจนเราลืมไปว่าเราต้องใส่ใจสิ่งอื่นรอบข้างด้วยใช่ไหมนอกจากไอ้สิ่งที่เราใส่ใจ อันนี้จะเห็นในวิดีโอคลิปได้บ่อยเหมือนกันนะที่หลายๆคนใช้มือถือขณะเดินนะคะ เดินในห้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบกำลังอินกับอะไรไม่รู้ที่เขาดูในมือถือจนเขาลืมดูไปว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเดินไปตกบ่อน้ำพุนะคะ แล้วก็ตกจริงๆ คือก็โซกทั้งตัวเลยนะ แล้วข้าวของรวมถึงมือถือก็พังไปด้วยนะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า กะระยะทางผิดทำให้ก้าวก้าวพลาด ก็คือแบบอาจจะขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย แล้วกะความสูงของบันไดไม่ถูกอะเลยทำให้เท้าสะดุดขั้นบันไดก็ล้มได้ หรือว่ากระโดดข้ามคูน้ำหรืออะไรประมาณนี้ที่คิดว่าตัวเองกระโดดได้แต่ไม่ได้สุดสุดท้ายก็คือตัวเองตกน้ำหรือว่าเดินอะไรสักอย่างแล้วก้าวพลาดอีกเช่นกันนะล้มแล้วก็หัวฟาดนะคะ หรือว่ากระทั่งวางของอย่างวางแก้วน้ำหรือวางของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรากะระยะผิดหรือว่าวางแล้วคิดว่ามันมัน stable แล้วอะแต่มันไม่ไงพอเราปล่อยมือปุ๊บของก็ตกแตกอะไรประมาณนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือได้ยินผิด อันนี้ล่าสุดตัวเองเจอเลยนะคะ <laughs> มานามีเหตุให้ต้องพูดเรื่องงานนะถึงคำว่า lamination stack นะคะมันเป็นชื่อของอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะ ไม่สำคัญว่ามันคืออะไรแต่เอาเป็นว่าเนี่ยมานาต้องพูดคำว่า lamination stack บ่อย แล้วเพราะว่าชื่อมันยาวคนหลายคนเขาก็เลยเรียกย่อว่า lam stack แล้วมานาเนี่ยไปพูดกับอีกคนหนึ่งที่ทำงาน ซึ่งมานาก็ลืมนึกไปว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่า lamb stack คือย่อมาจาก lamination stack มานาก็พูด lamb stack lamb stack คนนี้จนสุดท้ายแบบฟังไปสักพักเขาต้องหยุดมานาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่รู้ว่ายูพูดถึงอะไร ฉันเข้าใจว่าเธอพูดถึงเนื้อแกะย่างอะไรประมาณนี้ คือนึกว่า lamb คือแบบ lamb เนื้อแกะ stack คือแบบคงเป็นเนื้อแกะที่แบบว่าวางซ้อนๆกันแล้วเสียบไม้ปิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยมานาก็แบบ เอ้ยไม่ใช่เราพูดถึงไม่ใช่อาหารแน่นอนนะเราพูดเรื่องงานเลยประมาณนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งที่อันนี้พูดเลยว่ารู้สึกเหมือน personal attack นะคะ ก็คือลืม ขี้ลืม อันนี้ประจำเลย ลืมกุญแจ ลืมมือถือ บางทีมานาออกจากบ้านเนี่ย ลืมมือถือ ไม่รู้ลืมได้ยังไงนะ แต่ก็ลืม ลืมไปว่าเดินเข้ามาห้องนี้จะหยิบอะไร เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็งงตัวเอง เออ เราจะเข้ามาเอาอะไรเนี่ย ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินออกไปโดยที่ไม่ได้หยิบอะไรออกไป แล้วก็ไปนึกออกอีกห้องนึงเดินกลับเข้ามาอีกประมาณนี้ เมื่อก่อนมานาลืมจ่ายค่าต่อทะเบียนรถบ่อยนะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยสังเกตไอ้ป้ายที่เขาติดตรงอ่า windshield อะเออว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่ก็จะแบบรู้ตัวอีกทีคือแบบอ้าวเลยไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังมาแฟนช่วยจำนะคะ ก็เลยไม่ลืมแล้วนะ หรืออันนี้ก็ลืมประจำแบบเวลาไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมี shopping list ใช่ไหมว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นขนาดมี list นะคุณผู้ชมกลับถึงบ้านบางทียังแบบอ้าวลืมซื้อไข่อ้าวตายแล้วพรุ่งนี้เช้าไม่มีอาหารเช้ากินประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายที่มานาอยากจะยกให้คุณผู้ชมฟังนะก็คือไม่ตัดสินใจตอนที่ต้องตัดสินใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็น human error อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับมานาเองเนี่ยมักจะเจอบ่อยเวลาที่ต้องขึ้นรถไฟนะ แล้วรถไฟที่ว่าคือรถไฟฟ้านะ แล้วคุณผู้ชมก็จะรู้ว่าเวลาที่รถไฟเขากำลังจะออกแล้วประตูเขากำลังจะปิดเนี่ย ก็จะมีเสียงติ๊ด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 แล้วประตูก็ปิดนี่ใช่ไหม คือถ้าเราได้ยินติ๊ดติ๊ดเราต้องวิ่งพรวดเข้าไปทะลุประตูไม่งั้นเราตกรถไฟคันขบวนนี้แน่นอนนะคะ ต้องรอไปอีกไม่รู้ห้านาทีสิบนาทีนะสำหรับคันต่อไปใช่ไหมประจำเลยที่จะต้องขึ้นรถไฟแล้วติ๊ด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 ประตูกำลังจะปิดอย่างเงี้ย แล้วจะต้องมีคนข้างหน้ามานะที่แบบยืนงงอ่ะ ยืนยืนบล็อกทางแบบเต็มที่แล้วเขาก็ตัวใหญ่อะไรเงี้ย แล้วเราก็ยืนเต้นอยู่ข้างหลังแบบจะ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 เข้าประตูจะปิดแล้วจะยังไง จนบางทีมานาทนไม่ไหวมานาต้องถามว่า are you going or not คือแบบต้องเตือนสติเขาแล้วเขาก็จะแบบเออ sorry แล้วเขาก็จะ move ออกไป คือเหมือนเขาแบบไม่แน่ใจว่าขบวนนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องขึ้นหรือเปล่า เขาก็เลยตัดสินใจไม่ได้ นี่ก็ถือว่าเป็น human error อย่างหนึ่งนะคะ โอเค มานายกตัวอย่างแค่นี้พอนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ จริงๆมันยืดยาวมากนะ แต่ว่าที่ยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมนึกดีๆว่าธีมเดียวกันคืออะไร ก็คือ human errors เนี่ยก็คือความผิดพลาดแบบที่เราพูดได้ว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจ เป็นอะไรที่เราทำโดยที่เราไม่ได้จงใจจะให้มันเกิดผลเสียแบบนี้ แต่เราก็ทำ คือเราไม่ได้เลือกที่จะทำผิด แต่พอดีว่าผลออกมามันผิดนะคะ โอเค คิดว่าเข้าใจตรงกันนะ ทีนี้เรามาเข้าประเด็นหลักแล้วว่าที่มานามาทำคลิปวันนี้เนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ เรื่องนี้แหละ ว่าเวลาที่ใครสักคนที่ทำผิดเนี่ย ถ้าว่ามันมาจากการจงใจ มันมาจากการผ่านการคิดมาดีแล้ว วางแผนมาดีแล้ว ทบทวนมาแล้ว หรือว่าแบบเรียงลำดับเหตุการณ์มาแล้วว่าจะต้องเกิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นเพื่อให้เกิดสิ่งที่เขาต้องการ คือเขาผ่านการคิดมาหลายขั้นมากอะ แล้วผลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่เสียหายกับกับเราหรือกับใครก็ตาม แล้วพอเราไปบอกเขาว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันผิดนะทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะทำอย่างนี้มันเกิดผลเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้นะคือเราไปเอาผิดเขาอะในกรณีนี้คือ นาร์ซิซิสต์ ใช่ไหมคะ หรือคน toxic ที่แบบว่าชอบแก้ตัวเขาก็จะมักจะมีคำพูดเนี้ยกลับมาบอกว่าใครๆก็ทำผิดก็ได้ทั้งนั้นแหละ เราก็เป็นคนเราก็ทำผิดได้เหมือนกัน no no พูดเลย อย่างที่บอกนะคะว่าคนที่จะพูดแบบนี้ได้แล้วเราโอเคเนี่ยคือการทำผิดที่ไม่ได้มาจากความจงใจ ไม่ได้มาจากความตั้งใจจะให้มันเกิดผลเสียหาย มันเป็น human error สิ่งที่มาอธิบายยืดยาวตะกี้นะ ไม่ต้องพูดซ้ำนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำมาด้วยความจงใจ ด้วยความตั้งใจที่จะให้เกิดผลเสียหาย ด้วยการผ่านการคิดทบทวนมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วหลายขั้นหลายตอนจนสุดท้ายทำออกมาเนี่ย แล้วมันมาเกิดผลเสียหาย อันนี้แหละที่ไม่ใช่ human errors นี่คือคุณตั้งใจ คุณจงใจ คุณเลือกอ่ะเห็นแก่ตัวที่จะทำแบบนี้ คุณเลือกที่จะทำร้ายคนอื่น นี่คือการเลือก นี่คือการตัดสินใจ ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ตั้งใจแล้วทำผิดพลาดกันได้ ใครๆก็ทำผิดพลาดกันได้ no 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 ไม่ใช่นะคะ โอเค ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดในเรื่องของว่านี่ไม่ใช่ human errors แต่ว่าคนมักจะชอบเอามาอ้างว่าเป็น human errors ก็คือการนอกใจ มานา search คำนี้นะคะว่า is cheating um, human errors โอ้โห ผลใน Google นะขึ้นมาเยอะมากบอกว่าไม่ใช่นะ มันคือมันคือ a choice เขาพูดคำนี้ว่า cheating is not a mistake it is a choice มันคือการตัดสินใจ เพราะอะไร ยกตัวอย่างแบบ scenario หนึ่งให้ฟังนะคะ สมมุติว่าคบกับแฟนแล้วก็จะนอกใจผ่านทาง Tinder นะ ที่ไทยคงไม่ค่อยใช้แอป Tinder นะ เท่าเท่าที่มานาเข้าใจนะ แต่ว่าสำหรับต่างประเทศเขาก็ยังนิยมใช้แอปนี้กันอยู่นะคะ โอเค สมมุติว่าตัดสินใจว่าจะนอกใจแฟนเนี่ย จะต้องผ่านกี่ขั้นตอนเรามานั่งไล่กันดู จะต้องลงแอป Tinder ในมือถือ จะต้องเปิดเอ่อต้องสมัครเปิดบัญชีใช่ไหมคะ ต้องกรอกข้อมูลชื่ออะไรก็ว่าไป ต้องเลือกรูปหลายๆรูปมาลงเป็นรูปโปรไฟล์ใช่ไหม คนส่วนใหญ่จะลงมากกว่าหนึ่งรูปใช่ไหม แล้วก็จะต้องเขียน description โอเค บางคนอาจจะไม่เขียน แต่คนที่เขาเขียนก็มี ต้องอธิบายว่าเขาชอบอะไร เป็นคนยังไง มองหาคนยังไง อะไรก็ว่าไป แล้วนอกจากจะสมัครเปิดแอป เอ่อ เปิดบัญชี แล้วก็กรอกทุกอย่าง เลือกข้อมูลทุกอย่างใส่ลงไปแล้วยังไม่จบนะคะ ยังจะต้องหลังจากนั้นนะ ต้องคอยเปิดแอป Tinder เนี่ย แล้วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆ ดูรูป อันนี้ปัดซ้าย อันนี้ปัดขวา อะไรก็ว่าไป พอใครมาแมทช์ปุ๊บ ต้องไง ต้องแชทนะคะ ต้องทัก ต้อง hi how are you blah blah ต้องโทรคุยใช่ไหม ต้องนัดเจอ ต้องไปเดท อะไรเงี้ย คือต้องทำทุกอย่างจนกว่าจะไปมีอะไรกับคนที่ตัวเองไปนอกใจได้เนี่ย คุณผู้ชมนับทันไหมว่ามันกี่สเต็ป เพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่า ฉันนอกใจ ฉันเจ้าชู้เนี่ย มันเป็น human errors มันเป็นอะไรที่ใครๆก็ทำผิดกันได้ ฉันก็เป็นคน ฉันก็ทำผิดได้เหมือนกัน no นี่คือ your choice นี่คือ your decision มันไม่ใช่ แบบว่า อุ๊ย oops ไม่ตั้งใจทำผิดพลาดนะคะ ไม่ใช่นะคะ อีกตัวอย่างนะที่คนชอบเอา human errors มาเป็นเหตุผล เหตุผลในการ justify การทำผิดหรือการทำไม่ดีของตัวเองก็เช่น การโกหกหลอกลวง คือถ้าเกิดว่าโกหกทีเดียวอะเพราะ เพราะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรบ้างอะไรเงี้ย ถ้าโกหกทีเดียวยังจะพยายามทำความเข้าใจได้ว่า เอออาจจะเป็น human error ก็ได้ คืออาจจะโกหกเพราะไว้ลาย แบบไม่อยากทำร้ายจิตใจเราก็เลยเหมือนพูดคำโกหกออกมาดีกว่า หรือว่าอ่าทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยกำลังรู้สึกถูกกดดันกำลังรู้สึกตระหนกอะไรเงี้ยตื่นตระหนกเลยโพล่งพูดโกหกออกไปเพื่อเอาตัวรอดก่อน หรือเป็นแบบเหมือน defense mechanism อะไรเงี้ย ถ้าโกหกกันครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย ยังจะพอทำความเข้าใจได้มานะไม่เห็นด้วยนะ แต่ยังจะพอเข้าใจได้ว่า อ่ะอ่ะโอเค จะถือว่าเป็น human error ก็ได้อ่ะ แล้วก็ให้อภัยกันไป แต่ว่าถ้าโกหกเป็นเรื่องเป็นราวแบบสร้างเรื่องมาใหญ่โตเล่ามาเป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ย โกหกทับซ้อนไปเรื่อยๆ โกหกทับโกหกไปเรื่อยๆ แบบยิ่งโกหกยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ยิ่งมีตัวละครเข้ามาเกี่ยวเยอะขึ้น มีการคิดวางแผนมาก่อนว่าจะต้องโกหกแบบไหนให้แนบเนียน จะต้องพูดอะไรกับใคร หรือว่าห้ามไม่ให้ใครพูดอะไรกับใคร เพื่อให้คำโกหกของตัวเองยังมีคนเชื่ออยู่ อันนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะมันผ่านการวางแผนผ่านการคิดประมวลผลทุกอย่างหลายขั้นตอนมากกว่าจะมาถึงวันที่เขาโกหกเราใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่นะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เช่นโกงนะคะ อย่างพูดง่ายๆว่าจะโกงกันเนี่ยก็ต้องผ่านการวางแผนมาว่าจะโกงเอาอะไร จะโกงยังไง จะต้องพูดยังไง จะต้องนำเสนอข้อเท็จให้มันดูเหมือนข้อจริงยังไงใช่ไหมคะ เราจะถึงถึงได้เชื่ออะไรเงี้ย จะต้องปลอมหลักฐานแบบนี้นะ จะต้องอ่าหลอกเขาอย่างนี้นะ จะต้องโชว์ข้อมูลอย่างนี้อย่างนั้นให้เขาดูให้เขาอู้อาให้เขาเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มานะพูดถึงแบบพวกแบบที่ชอบบอกให้คนมาสมัครเรียนคอร์สหรือว่าลงทุนซื้อคริปโตนู่นนี่อะไรเงี้ยที่แบบโฆษณาว่ารวยเร็วนะอะไรเงี้ยนี่คือทางลัดนะนี่คือแบบเอาเงินมาลงทุนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่าได้ทุนคืนได้กำไรอะไรเงี้ยแบบพวกเนี้ยคือเขาต้องคิดมาแล้วว่าการพูดแบบเนี้ยคนอื่นจะอยากเอาเงินมาลงทุนก็คือมาถูกโกงนั่นเองนะคะ คือเนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่ใช่ human errors ไม่ใช่แบบ oops ไม่ได้ตั้งใจโกงเธอนะ <laughs> ไม่ you ตั้งใจ you คิดมาดีแล้ว you วางแผนทุกอย่างมาหมดแล้วนะคะ โอเค สรุปว่าเวลาที่ narcissist หรือคน toxic หรือคนไม่ดีใครก็ได้เนี่ย พูดว่าคนเราก็มีผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น เราก็เป็นคนนะ เราก็ทำผิดพลาดได้เหมือนกันสิอะไรเงี้ย มานาก็ยังเชื่อว่ามันจริง คำพูดเนี้ยเป็นจริง แต่จะต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีหรือทำผิดทำพลาดหรือทำอะไรกับเราให้เราเกิดผลเสียหายเนี่ย ต้องดูให้ดีว่าเขาจงใจหรือไม่ เขาผ่านการคิดทบทวนวางแผนมาหลายขั้นตอนหรือไม่นะคะ กว่าที่เขาจะมาทำแบบนี้ใช่ไหม ถ้าว่าเป็นเช่นนั้นคือเขาจงใจเขามีการคิดทบทวนวางแผนมาหลายขั้นตอนมากแล้ว จะมาพูดว่าคนเราก็มีผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น no no อันนี้ไม่ใช่ human errors นะคะ อย่าเอาคำนี้มาเป็นข้ออ้างมา justify ในการทำไม่ดีของตัวเองนะ มา มาเกลี้ยกล่อมให้เราให้อภัยเขาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ โอเคค่ะ มานาก็คิดว่าพูดในเรื่องนี้มาเยอะแล้วนะ หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ